เอาละครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอาไมค์ไว้ใกล้ปากก่อน เอาชิบหาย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  วันนี้เราก็มาอยู่กับ Mugen Rider นะครับ ซึ่ง เป็นมูเกนน่ะของไรเดอร์เนี่ยแหละ โอเค เราก็จะมาทำเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆกันนะวันนี้ เป็น part แรกของเรา ไป เราไปก่อน คือทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะ โอ๊ย เดี๋ยวหน้า หน้าบังตัวไรเดอร์ ก็จะเห็นว่ามันมีน้อยตัวน้อยมากเลย ผมก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์แบบว่าแค่สี่คนพอนะ ก็คนแรกครับก็จะเป็นคูกะนะ แล้วก็คนที่สองเนี่ยก็เป็นดีเคตอ่า แล้วก็อีกคนหนึ่งคือคาบุโตะ แล้วก็ เป็น จิโอ นะ โอเค เป็น จิโอ เพราะว่า Ghost เนี่ยผม ผมไม่เคยดู แล้วก็ ดี เอ็น ดี เอ็น กับคาบุโตะ คาบุโตะ ไฮเปอร์เนี่ยมันน่าจะโกงไป แล้วก็เป็น ดี เอ็น ดี เอ็น มันโมเดลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมให้เป็นคูกะ จิโอ แล้วก็ คาบุโตะแล้วกัน อ่า โอเค เป็นทัวร์นาเมนต์นะ ซึ่งคู่แรกครับ อันนี้ยังไม่ได้สุ่มมานะว่าใครเจออะไร ก็เดี๋ยว เอาเป็น นี่เลยแล้วกัน ดีเคตครับ เจอกับ จิโอ เลยแล้วกันนะ เออ เหมือนคู่นี้เคยเจอกันบ่อยนะแรกๆก็ จิโอ ก็โดน ดีเคตอัดไปเยอะนะ จนมาล่าโอมาจิโอนะ ดีเคตก็สู้ไม่ได้ มาครับเป็นซึคาสะครับ เจอกับจิโอนี่ใครนะพระเอกจำชื่อไม่ได้ ไม่ไม่เคยดูจิโอนะ แต่ดีเคตนี่ดูดูเต็มอยู่ จิโอนี่ดูตาม YouTube อย่างเดียว มาดูกันครับว่าใครจะ เอาชนะไปได้ครับเนี่ยครับดีเคตดีเคตมีเปลี่ยนร่างเป็นอากิโตะเลยนี่ <laughs> ถีบอย่างเดียวนี่ครับมีร่างโฟเซ่ครับของจิโอ เป็น armor up armor form อะไรสักอย่างของจิโออ๋อจิโอหมุนนาฬิกามา rider kick ไปโอ้โหดีเคตกิ้งเลย <laughs> โอ้มีโฟเซ่เสยมา ครับนี่ครับเปลี่ยนเป็นอูราซารอสครับดีเคต โอ้เป็นท่า stun ได้นะจังหวะนี้อาตัดแอทแทกไนโต ดีเคตครับ rider kick จังหวะนี้ยังไง นี่ครับโอ้โหโดดสวนพอดีครับจิโอโดนไป นี่ครับมาไปแกงล่างเป็นเดนโอฟันไปอีก เอาอีกเป็นคาบุโตะด้วยครับเป็นทุกอย่าง เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาครับคู่นี้ส่วนของ จิโอ นี่ที่เปลี่ยนบ่อยเป็นของโฟเซ่นะที่เห็นแต่จังหวะนี้ก็โจมตีสวนไม่ได้ครับ จิโอ เอาครับเป็นโฟเซ่เสยเข้าไป เอาครับเอาครับ Final Attack ไลโต ไรเดอร์มันร้องมันพูดว่าไรเดอร์อะไร Final Attack Rider โอ้ย ไรเดอร์ Kick ไม่โดนครับดีเคต เอาอะแล้วเจอสวนเลยครับอือหือ อันนี้คือร่างอะไรนะ จำชื่อร่างไม่ได้ครับอันนี้ <laughs> ที่มันจะรวมของเกสแล้วก็วอชใช่ป่ะเออของ จิโอ โดนสวนไปนอนแล้วครับดีเคตดีเคตของเรา เอ็กนี่ครับเป็นเอ็กเซอืมฟันไปอีกฟันไปอีกเอาดิ เอาอะเอาอะฟันไปอีกเอาดิ ดีเคตไม่ได้สวนเลยเฮ้ย สวนหน่อย มันชื่อร่างอะไรนะทรินิตี้เออจำได้แล้วทรินิตี้ใช่ปะไอ้แต่ทรินิตี้มันของ อากิโตะปะวะ <laughs> ตัว มั่วหมดแล้ว เอาครับดูครับดูจังหวะนี้ดีเคตโดนไปเยอะก่อนครับนี่มี เอาครับ Final Attack Rider ครับอ๋อ Final Attack Ride เออตามที่มันอ่านตามที่มันเขียนตะกี้เลยนะ Rider Kick ไม่โดนครับ <laughs> มันไม่โดนนะคุณผู้ชมนี่ไงปีเป็นโอ๊ตฟันไปอีก เอานี่ถีบมาโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้อันนี้มันร่างอะไรนะจำชื่อร่างไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห Rider Kick อ่าแกรนจิโอเออ <laughs> ก็ล่วงไปครับสำหรับดีเคตนะโอ้โหก็เป็น จิโอ ครับที่ชนะดีเคตไปได้ครับเข้ารอบ รอบชิงนะโอเคเพราะมันมีแค่สี่ สี่ สี่คน เอาละครับแล้วก็มาดูคูกะกับคาบุโตะกันบ้างครับโกไดยูสเกะกับเทนโดโซจินี่ แต่คูกะก็คือสีมันจะเพี้ยนๆหน่อยนะมันกลายเป็นสีของเพย์สองอะผมงงเหมือนกันปกติมันต้องเป็น สีของเพย์เพย์หนึ่งเพย์พอเพย์สองมันจะเป็นสีแดงนะแต่กลายเป็นสีนี้เฉยเลย นี่ครับคูกะมาก่อนเลยต่อยแล้วก็ Rider Kick อันนี้ผมดูจบทั้งสองเรื่องเลยนะ คูกะนี่สนุกมากนะพอมาดูตอนโตแล้วมันสนุกตอนเด็กจะดูน่าเบื่อไปหน่อย <laughs> โอ้จังหวะนี้คูกะเตะเข้าโตะรัวๆครับ เดี๋ยวจะให้คูให้คาบุโตะให้เขาได้สวนบ้างดิ Rider Kick อีกทีหนึ่ง <laughs> โอ้ my god เอาวะอือหือ คาบุโตะเอาคืนหน่อยคาบุโตะคาบุโตะมีแค่ซอฟมีอะไรเอาให้ไม้หมด เอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้คาบุโตะก็ทำอะไรอ่ะ เอาโดนต่อยอีกแล้ว Rider Kick <laughs> โอ้ my god คูกะครับท่าโดดถีบม้วนตัวของเขา นี่ไงชูนิ้วโป้งตามสเต็ปของคูกะโกดายุสเกะ เอาวะคูโตะเอาเอาหน่อยราวสองเนี่ย โอ้โดนตีเข่าโอ้คูกะเขาเก่งเหลือเกินโอ้ my god โอ้ my god กลายเป็นร่างเปกัสซัสแล้วก็ยิงเข้าไปอืม โอ้คูกะแม่ไม้มวยไทยมาครบเลย cock up ครับเอ้ยนี่ไงนี่ไงเออเอาดิเอาดิเอาดิ cock up cock up ต่อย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 อือ <laughs> ต่อยแบบเลี้ยง damage ไปเรื่อย one two three ครับ Rider Kick โอ้โห เอาดิทำไมมันเบาจังวะท่าของคาบุโตะเนี่ย เบาไม่ไหวกลายเป็นนี้ร่างร่างอะไรไททันเออร่างไททันครับของคูกะนะที่เป็น ร่างดาบเมื่อกี้ต่อยมาจังหวะนี้โอ้โหมันโกงจังหวะท่านี้เฮ้ย แล้วโคตรแรงอ่ะ ตูม Rider Kick ของคูกะโคตรแรงอ่ะ อืม เอาวะ เอาวะมาคาบุโตะสวนหน่อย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 เอาหน่อยคาบุโตะคาบุโตะคุงคาบุโตะคุงเปกัสซัส โอ้โห ร่างเปกัสซัสถีบเต็มหน้าเลย โอ้โหเปกัสซัสอีกแล้วคือ จับโกลัมอยู่นะแล้วจะเป็นร่างเปกาซัสยิงไปครับก็เป็นคูกะครับที่เอาชนะคาบุโตะไปได้โอ โอเคครับเดี๋ยวรอบชิงกับรอบเดี๋ยวจะมีรอบชิงที่สามเลยนะก็จะเป็นคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม